การเทสหัวฉีดนะครับจาก ซี สองศูนย์ ดับเบิลยู สองศูนย์สอง นะครับ เราจะดูว่าสี่หัวฉีดเท่ากันหรือเปล่านะครับ อันนี้รถมีอาการค่อนข้างที่จะทั้งหน่วงทั้งอืดนะครับ แล้วก็กราฟอ่าเป็นหลุมนะครับ ก็จะดูว่าเกิดจากตัวหัวฉีดหรือเปล่านะครับ ที่ฉีดไปเท่ากันแต่ว่าแน่ๆครับอันนี้ครับ เราเจอแล้วนะครับ ว่ามีรั่วนะครับ รั่วกระหยดนะครับดูเขาว่ามันจะรั่วกระหยดมากกว่านี้อีกหรือเปล่านะครับนะครับรถทุกคันจะต้องผ่านกระบวนการนี้นะครับอันนี้หยดนะครับนี่นะครับหยดนะครับลองดูครับว่าสี่หัวจะเท่ากันหรือเปล่านะครับ ดูจากทรงตอนนี้แล้วน่าจะไม่เท่ากันแล้วนะครับ อ่านะครับ ก็เห็นชัดเจนนะครับว่า หัวแรกนะครับ หัวหนึ่งนะครับนะครับ หัวสองนะครับ หัวสามหัวสี่นะครับ ไม่เท่ากันเลยนะครับ นี่เป็นขั้นบันไดนะครับเราจะเห็นว่าไม่เท่าเลยนะครับใช่ไหมพี่
ไม่เท่าเลยครับ
อ่าโอเคครับ